รถสุลต่านจากพัทยานะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอา รถสตาร์ทจากพัทยา ไม่
ยาบ้าไปเนี่ยยาบ้าไปเนี่ย
ไม่มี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 
เฮ้ยปล้นดีกว่า
เอาเฮ้ยไว้คันนี้รถเป็นสตันจากพัทยานะเว้ยสัสพัทยาบอยนะเว้ยดูท่อด้วยเพิ่งเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานจากพี่อ้วนแหลมบางนะพิทบูมดูด้วยมึงดูด้วยมึงดูด้วย
เสียงดังปะเนี่ย
เป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไงใจเย็นดิให้เครื่องมันโอ้โหมึงให้มึงไม่ให้เครื่องมันร้อนกว่าเลยมึงจะบิดอย่างเดียวเลย โอ้โหพอมึงพอก่อน
ร้อนแล้วไอ้ไอ้เหี้ยร้อนดิสัตว์ร้อนคุยไอ้คุยไอ้คุย ร้อนแล้ว
เฮ้ย น้ำมันไม่มีอะไงเนี่ยเราจะจะไปยกไงอะน้ำมันก็ไม่มีอะ
ไม่ตรงไม่เติมเลยน้ำมัน
เสียงเสียงเป็นไง ฟังเรื่อง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปลองบิดดีกว่า
เออเดี๋ยวได้ได้